สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับช่อง Sit Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้เฮากะสิไปย่ามมอกนะนะแบบว่าช่วงนี้มันเป็นป่าขึ้นนะป่าขึ้นลายนะช่วงนี้ แล้วเฮาสิไปยามมอกแล้วก็เฮาสิมาปิ้งปลากินอยู่แถวแคมหินบ่แม่นบ่เออประมาณนั้นแหละเฮาก็มากับตากล้องเฮานี่แหละคนรอคือเก่านี่แหละ
ไอ้น้องเล่าเบียร์เขากาสิไปกินปลาอยู่แกงเลย
เอ้ยกินปลากินแกงกันแหละไป
ไอ้เรื่อง
ออกโตกันไปเลยถ้าไปหอดนอกเดี๋ยวสิติดจักไปเลย
เอาเนาะทุกคนฝากไปติดตามช่องเอื้อยเลาแหน่เด้อชื่อช่อง Lucky Channel เนาะถ้าว่าพิมพ์ Lucky Channel บ่เห็นก็พิมพ์ว่าอาลีพาไปกินบิงชู ผู้ใดที่เขาไปติดตามก็ขอขอบใจหลายๆเด้อสวยๆแหน่เด้อทุกคนเอ้ย
คนมาหาป่าหลายดีนะทุกคนเนาะหลายหลายคนมาหาป่าสุดยอดได้นะนี่คนมายามมองหลายดีเนาะโอ้เหือเป็นแถวคุณอยู่เทิงผู้
นี่นี่นี่
นี่เนาะสิเขาไปเบิ่งว่าเราได้ป่าหลายหรือบ่เนาะ
กูวิป้าเนี่ยไอ้ซิดเอ้ย
<laughs>
เนาะโอ้แม่นเลยโอ้เรื่องเว้ย ไหนพูดลงมา
จะมาดนนะบ้านี่
มาแต่เช้า
คือบ่เห็นคือสิหลายๆเนาะ
ปลาสิเบิดแต่นี้มันถือเช้า
นี่มาเบิ่งเรายามก่อนสิหาหลอกคอปลาท่านนี่แหละเนาะ
เออมันไหลบ่เนี่ยว่าอันนี้บ่หลอกคอเขาเออ
อันนี้ได้อีกแล้วนี่
ได้ยังวะตอนเช้าตอนเช้าขึ้นเฮืออ่านมาเนาะเออใครแน่เนี่ยอันนี้พวกได้ปลดให้เขาเบิ่งอยู่พูดโอ้โหแต่กูนักหน่วงเลย
โอ้โอ้
แต่กูนักหน่วงเด้อ
<laughs>
ที่สามารถก็ได้เทื่อแล้วเนาะ
นี่มาอีกแล้วพ่อได้ปลดเนาะ
บ่ได้ว่างเปล่าเนาะ
แม่น
มันก็สิได้ละปางเปล่าก็ได้ปวดดินอยู่
คือยามเช้านี่หลายแล้วเนาะ เพราะว่ายามนี้ มันบ่ขึ้นหลายปานใดหั้นนะ เป็นจะได้
ฮะ เออจะน้อยจะน้อย
นี่ได้อีกแล้วแกงอีกแล้ว
นี่จะน้อยเฮากะ จะน้อยเฮาสิไปปิ้งกินแบบสดๆเลยเนาะ
เออ นี่แหละหาหลอกคอนี่แหละเนาะ นี่ดิขอน้องเขามาได้เมื่อกี้ประมาณซ้ำนี่แหละ มันเป็นพวกปลาปากเนี่ยนี่ นี่ เห็นบ่ โตกะ บ่ใหญ่ปานใดซ้ำ สามสี่นิ้วประมาณนี้ ซ้ำนี่ก็ถือว่าสิได้ปิ้งกินอยู่ดอก เฮาก็ได้สิเฮาก็สิไป กินปลาหั้นนะอยู่หม้องแคมฝั่งพู้นเพราะว่าเฮาก็ได้เตรียมโคกแล้วก็ แจ่วหน่อไม้ส้มแล้วก็น้ำก้อนใส่กระโจกนี่มา คนมหาลายดีเนาะ นี่ก็คืออยู่บ้านน้องหอยเมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักก็คือบ้านเฮาเองเนาะ น้องหอยเหนือพี่เด้อน้องหอยทางไปสะพายพี่ นะเฮาก็สิไป ปิ้งเฮ็ดแจ่วกินอยู่แคมฝั่งเด้อเนาะ ตอนนี้เฮามาถ่ายเบิ่งซื่อๆว่าเขาสิได้ปลาหลายบ่หรือบ่หลายเพราะว่า ช่วงยาม สองโมงสามโมงมันยังบ่ทันขึ้นนะปลามันบ่ได้หลายประมาณตอนเช้ากับตอนเพลนะ บ่อึด
โอ้ผมบ่ได้ไปนำเพิ่นดอก
ไปเฮาสิไปฟังหม่องพุ่นเนาะเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ มาฮอดนั่นแคมป์ฟังเนาะเฮาก็สิไป ปิ้งปลากินอยู่หั่นแหละ ได้ปลาหลายอยู่บ่เนาะ
ไล่ไล่บ่ได้เจ้
บ่ได้ได้นะไปเบิ่งแล้วซื่อๆ
ฮะ
ไปเบิ่ง
ได้หลายอยู่บ่ปลาเจ้า
บ่น่า
ผู้เดินหลังไฟปลาไว้ถาบ่จักฮะ <laughs>
จีปลาจีปลา
วิวลักร้อยล้านเลยตัวนี้ ให้เอิ้นปะ โอ้เขาบ่ได้เอิ้นเฮาเนาะ เอาจับกล้องให้นะ ไปไปถือปลาขึ้นมาก่อนจับเอาปลาก่อน เออเนาะ ได้ ขอเขาเอานะ บ่ต้องย่ำให้เสียมือให้หรอก บ่มี <laughs> ซื้อได้ปลานะ นี่ ตอกโคกกินก่อนซะ
ท้องน้ำทีนี้ติ มันสิจางนะ
ปลาถือว่าอยู่เทิงหา บ่เจ็ด
ถือโคกถือแจวน้ำไม้สมแล้วก็ถือพักมากินเพื่อนนะ สิขอปิงปลาข้างนอกนี่แหละตัวเราดังไฟไว้
บ่เจ็ด
ฮะ
ถือก็บ่เขาไหลอยู่เทิง
เท่าไหร่ ปลาเฮานี่บ่ต้องใส่ขี้แต่ว่า
บ่ตีเลย
เออขี้เด้อ โอ้ปลา
นี่ก็ป้าตัวเข้าไปขอเขาบ่
ไปขอเขาหาแหละ ขอเอาขอเอา ช่วงนี้ป้าขึ้นได้ช่วงนี้ ยามเช้ายามเพลโอ้เขาได้หลายผมว่าตอนนี้เฮามา สองหมู่ แบบว่ามันเลยได้บ่หลายตอนประมาณตอนเช้าอู้เขาเหาะขึ้นมาเต็มหมอกเลยนะ
อืม
ความหลายเห็นไหม เอาเนาะทุกคนตอนนี้เฮากะสิมาปิ้งปลาเนาะบัดนี้เนาะ ปิ้งปลากินก่อน คุณเป๊ปซี่อยู่ทางหลังผมกับแจวหน่อไม้ส้มไปเอามากินติ บ่ได้เอิ้นว่าปิ้งปลาดอกเอิ้นว่า
จีจี
จีโด
อ่ะ
จีเบิดแล้วเนาะ ไม่ว่าจัก
พอดีตอนเที่ยงแดดร้อนๆ
แดดกำลังออกนะนี่
แดดกำลังออกจะสิค่ำเลยแดดกำลังออก
ซ้ำปลาสุกนางถาก่อน พี่เขามาพี่ติ พี่มาหา นางถาพี่ ซ้ำปลาสุกนะ ตามจอกติ จะในหนึ่ง
เออ
มาเลยมากินน้ำกันเออกินเป๊ปซี่นี่แหละ
มาเลยมาเลย มากินปลาแบบ
ธรรมศาสตร์นะนะ
ปลาจากน้ำคลองสดๆใหม่ๆเลย
ขอเขาเอา ถ้าว่าอยากมาดินน้ำเฮากะสามารถมาดินได้เอาเนาะทุกคนตอนนี้ ป้าใกล้สุกแล้วบ่บ่แม่นไหม้เบิดแล้วบ่จักนี่
ยัง
เอ้ยยังเหลืองๆอยู่บัดตัวนี้ของไผสามตัวนี่ไหม้เบิดอ่ะ
กินได้โลดของไผของเฮาอยู่ดอก
นี่ แจ่วหน่อไม้ส่งของไอ้เพชรสหรัฐแม่นบ่คือไอ้คำศรีถ้าเว้าอันนี้ <laughs> สิมาเบิ่งนี่โอ้ แม่นก็สร้างไผปลาไว้อยู่นี่บ่ สิดึงขึ้นก่อน โอ้ อู้เลยหลายเติบปะนี่ปลา ปลามีแต่ตัวตัวใหญ่ก็มีอันนี้อู้ตัวบักใหญ่นี่พุ่ย เห็นบ่ โอ้ เต็มเลย มีแต่อาสิถ้าปลาสุกแล้วเฮาสิมากินแล้วบัดนี้กับแจ่วหน่อไม้ส้มของไอ้เพชรสหรัฐ ไอ้คำศรีได้ละผ้าเว้า ฮ้อนแดดนะเนี่ยนี่ ฮ้อนแห้งๆเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน บรรยากาศตอนบ่ายโมงสองโมง
เออ ตอนนี้เฮาก็สิมาหักกอไข่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปล้างเอาเปลือกมาห่อเพราะว่าปลาเขาสุกแล้ว
มาพริกป่าเขาที่มันสิไหม้ไปเรียกกูพริกกันเลย โอ้
พี่เก่งก็
นี่ปลา
มันหมุนเขาไปยังเหรอ
ปิดก่อนก็ได้
ไปใส่หรอ เอาละเฮาก็ได้ละ
มันหมุนไปใส่พวกนึงเขาเดียวนึง
ล้างก่อนล้างก่อน เอาไปห้องเอาไปห้องมานี่
คือยังมันแดนเข้าไปนี่
นั่งกินที่นี่วะ
เฮ้ยหาโฮมตีหนังกิน
อันนี้เนาะ
อุ้ยจีบอะ
นี่นี่นี่โป้งลูกนี่
เอามองนี่แหละ
เออ
กูป้าจะสิมาอีเบิดอ่ะ
อันนี้เอาคีบออกเนาะ
โอ้ย เพชรจะได้ปะ
คีบออกเออ
เออ
หาสองอันตีใหม่ เออ
อุ้ยป้า จนใหม่เบิดอ่ะ ใหม่ก็แซ่บนะ กิน
แซ่บ
โอ้ป้าจนใหม่เบิดอ่ะไป อันนี้เว้ย ฮะ เอามาขีบซะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะ ขีบขีบ
โอ้
อ่ะ เออขีบใส่ซะ
แซ่บคือเก่านะเฮามากินอยู่
บอกมันว่าเบิ่งเนาะ
แซ่บคือเก่าทั้งสิใหม่ก็แซ่บนะผู้ ลำเบิดโอ้แต่เสียดาย
โอ้เสียดายมันแซ่บอยู่แล้ว
มันขึ้นแต่ว่าล่ะทุก บักอีแต้วฮะ
บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาเนาะ
อืม
นี่ข้าวเหนียวนี่คักก็ได้นี่
โอ้จุดดำด้วย
จนลำเบิดโอ้ยป้า หามันเอ้ย เอาเนาะทุกคนตอนนี้ป้ากระซุกกันเนาะ นี่แจ่วหน่อไม้ส้ม
ได้บ่
นี่แหละสภาพปลา
อ่ะ โหโอ้ป้า คักคักคัก
อ๋อเฮาก็กินซีนมันเฮาดอกนางมันออก
ว่าให้บักล่ำเบิ่งกลาง
จะเป็นป่าไปสามตัวเอาของเขามากินเลย
แดนลงมาบักหนึ่ง
นี่
อืม
นี่เฮาซีนออกมันก็พอดีเป็นตาแซ่บ
นี่
โอ้คนน้องมา
ไม่ก็แซ่บนะ
ทุ่งไปใส่สัตว์
นี่
ให้งุยงุย
อืม
อืม
ปะตดจังว่าบ่ให้มีผมา ตอนว่าบ่ให้มีคนใดดิ อือคนใดคนมา
คักเลย
กินปิ้งปลาเด้อ
แล้วจังมาของเราบอกว่าอยู่สิมีละตุ้งเราบอก
ตายคือ
มากินน้ำกันเลิกปีกป่า
เจียวไม่สม
เราสิหายหัวละ
อืม
เจ้าใหม่สมของไอเพชรสหรัฐ
โอ้มึงจีมึงอิหยังนี่
บอกมึง
จี
จี
สิว่าจะได้
สมมาจีป่าดิเนาะ
ไปไว้นะ เจ้ายังบอกอยู่ ระวัง
อืม
ขนาดนั้นนั่นยังว่าเราสิคิดนี่สิว่านี้มา กลางใบคำจึงมายามก็มาสิยามฮะ
แซ่บอีหลีพี่น้องกินแบบปลาปลาน้ำคลองสดๆหั้นนะ
อืมแซ่บ
ไม่ถืออยู่
อืมเจ้าใหม่สม
กินกับผักผักบัว
ยังมากินแกะอันนี้ด้วย
มามามากินน้ำกัน แซ่บหลายแซ่บหลาย
ตัว
ใหม่ก็ยังแซ่บนะ
อืม
บ่ขมสับ
ท้ายว่าแจวมันค่ะ
บ่คุ้มซ้ำ
ใส่ว่าแจวมันไม่กินนะขี้ปลาไม่ใส่กินด้วย
ทั้งแซ่บคักกันสิ
ว่าจอดนะปลาฮะปลาที่เสีย
มันเป็นสิมา
กะไปไก่มัน
จับมาแม่
มันจะเอากล้องอ่ะ
เอาวางเมื่อไรบ้าง
เออ
มา
ยัง ไปไว้เนี่ย
โอ้
มันอีมึงว่ากินหวาน
มันเอาน้องไปไว้ฮะมันก็มา
อืม
เปล่า
มีแฮะมีแฮะ นี่
โอ้
อืม
อืม
คักอีหลี
หายบ่
คักคักคัก สุดยอดเลยนะ
อืม
กินอยู่แคมของ
เสียมันบ่
กินอยู่เพื่อนมาแสบทอแคมของเหรอ
อืม
นี่นี่นี่แสบกว่า
เบิดเงินเบิดเงินแจกลงมา
อืม
อืม
ได้อยู่บ่เป็น
สนุกมาก
คักอีหลี คืออะไรเด้อ
ครับครับ
แต่ว่าก็จะทับเป็นที่จะมาง่ายแต่ว่าเจ้าก็ว่า
ไอ้
คือว่า
ทำเมื่อเกลือมั้ง
บ่
อีทีแล้วก็ยังกิน
มากินน้ำกันนี่ก็ได้ มาดูมาดู
เอาแม่มากินนำกัน
มากินน้ำกันเนี่ย
เย่ไหน ไปไปนะ เกลือมัน
เลยเอาเกลือไหม
ป่าคืองานได้เงินค่ะ ปลากินแล้วเลยก็
เมื่อไรได้ลงอยู่ว่า
ไม่
เดี๋ยวมันทิ้งจังว่าใส่แบบนี้ กูได้แต่ตะปูว่า ตุ้งจับ
ต่างฟังคำลูก
สดๆเลย
หอมเนาะ
อืม
ป้าถือคือผู้โทษครับผู้สาวมาลงมากิน
โอ้ยผู้สาวบ่มีบ่มีผู้สาว
อืม
คนหนึ่งนี่บ่เคยมีจักเทื่อ
สองคน
บ่เคยผ่านประสบการณ์มา
แม่กินนำกัน
แซ่บอีหลีเนาะแบบว่าบ่ได้ปรุงหยังก็ยังแซ่บนะแบบว่ากินอยู่แม่น้ำคลอง
ผู้บ่าวใหม่ๆสดๆจะเอิ้นขอฝนให้ได้เด้อ ปัญหาผู้สาวผู้สาวสดก็ยังเอาไปปักตะไคร่ได้ฝนผู้บ่าวก็เอิ้นขอฝนในที่ฝนตกก็ได้ป่า
อืม หนังมัน หนังมันพันใส่กับแจ่วหน่อไม้ส้ม
โอ้ยโอ้ย
อืม
อืมใส่กับแฟว
เขาจะแล้ว
โอ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวหาสวยมันก็เคยแก้วเรากินเบิดบ่
โอ้ยไม่เฮ็ดเองเด้อ
อืม
โอ้เห็นบ่
มันขึ้นเลยซึ่งมันตรงหน้า
นี่คือตาดิ
ด้านเดียวเพื่อ
มาเบิ่งหั่นนับเอาสิเอ้า
เอาไปจากการกองเขาบ่อายเขา
นี่กินเอง
เขาความทายได้โอกาส
เริ่มสิอยู่เริ่มสิพอแล้วมาจองมา
มันพีคขีดเป็นลูก
โอ้
อืม
บ่มา เนาะ
นะตามตาม
อ่ะ
ว่านี่บ่มาทายใจก็ได้ใส่ได้
เนาะ สิเบิดล่ะ
อืม เจ้าม่วงจะปัดถ้วย
นะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกคอย เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่หั่นแหละ อันที่สำคัญอย่าลืมกดหัวซิงไข่กดติดตามให้แน่เด้อ ถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย ถ้าบ้านบ่ดีก็ขอโทษเด้อ